สำหรับบั้งไฟบั้งนี้นะครับ นี่คือท้าวผาแดงนะ
เอา หนึ่ง สอง ไป ไป เอาหลังใส่ตลอด
เอาหลังใส่
ให้มันไกลเด้อ
กำลังก็ขึ้นสู่ฐานนี่นะครับ ท้าวผาแดงนะครับ พี่น้อง
ตุย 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 เบิ่งหัวไฟเด้อ จับดีๆ เดินไป เดินไป เดิน
นครคลังในทองภักดี น้องบูม ส.ราชวงศ์ ช้างเผือก บ่จะร่วมเงินหนึ่งไทยบ่ผิด มาเลยเด้อ แจ้งมา ท้าวผาแดง
เอาเครือไปล็อกคอไป
มาแล้วนะ
เครือนั่นล็อกคอหาไว้ซะก่อน
ใกล้แล้ว กระเป๋าไม่แท้ใกล้แล้ว
เอาละครับ มาถึงบั้งนี้นะครับ บนฐานนี่นะครับ นี่คือท้าวผาแดงนะครับนะ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ ติดตามผลงานของทีมงานท้าวผาแดงนะครับ จากนั้นก็ขอให้ทีมงานหมานๆ นะ ท้าวผาแดง
พี่น้อง แฟนพันธุ์ยังแฟนพันธุ์ไหล เบิ่งนำกันเห็นนำกันสู่สุคน ขอให้ทุกท่านจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ดันไปลูกดันไป กระเบื้องไฟออกนิ่มๆ เสียงบ่จ้าว บ่จูบบ่จ้าวนะครับ ขึ้นเงียบๆ ขึ้นเรื่อยๆ คนเกี่ยวยอดสองสามรอบ
หัวไฟเดิน มันเป็นตัวเคลื่อนนะครับ มันจะว่ามันหัวมันกิน ของใหญ่มันดีเรื่อยๆ
รออีกในพันไป
ด้านขวาของคุณท่าน เบาบ่นอ เจอหัวโยก โอ้ยราคา300เนาะ ตรงๆครับ
หมันนะ
ยังอีก270ตังค์ กับหมวกมันนั่น หมวกมันนั่น40แต่เกือบมันนั่น5 วิ
เที่ยงยี่กับพี่กับพี่หลาย
เออ นะ
เที่ยงยี่เที่ยงสาม
กันเด้อ เดี๋ยวกับพวกมาดอก200ผ่านไป เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมา230ผ่านไป
เอารุ่นนะครับ
ไปทานเนี่ยคือว่าออกสักเทือแล้วป่ะ
ออกมาเนี่ย
เอาเลยได้ลงมาครับมีคนจะออกมาแล้วนะครับ
เบิ่งหมวกเด้อเบิ่งหมวกเด้อ
เบิ่งเลข40ด้วยครับ เบิ่งเลข40เราต้องขามลอยขามไหล ออกมาจากวันเลขมันดีเลยนะครับ ความที่เขาละ
กับ270แล้ว
ตาขาวจนต้อง
อ๋อได้
เอาจากเลขมันดีเลยครับ เอาสิพาไป ยังเหมือนเดิมก็เลข40เดิมกันให้ดี
300ผ่านไป เบิ่งนะครับเบิ่งกัน อย่าว่าเบิ่งแล้วก็สูสีบอกว่าสูสีเด้อ
เบิ่งเลข40เหมือนเดิมท่านว่ามันสิขาดได้หรือว่านะครับ
20ผ่านไป
เบิ่งเลย
30ผ่านไป เบิ่งเลยนะครับเบิ่งเลยครับ ยังเวลา ตึ้ง
เวลา
กับน้องนะครับ เบิ่งน้ำกันเห็นน้ำกัน345